และวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Ortho Smile Clinic สาขาเซ็นทรัลนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับผมนี่พี่ๆที่อยู่เคาน์เตอร์นะครับว่าช่วงนี้นะครับ นะคนไข้ถ้าเข้ามานะครับ จะถามคำถามอะไร 3คำถามที่บ่อยที่สุดในช่วงนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพี่แอลค่ะ
ชื่อพี่แอลนะครับ ถ้าใครนะครับผ่านมาสาขาเซ็นทรัลนะครับ ก็จะเจอพี่แอลตรงนี้เนี่ยเลยครับ ผมขอ 3คำถามที่ลูกค้าเข้ามาช่วงนี้แล้วถามบ่อยที่สุดครับคำถามแรกครับผม
จัดฟันมีกี่แบบคะ
แล้วพี่แอลตอบว่า
มี3แบบค่ะ มีจัดฟันแบบธรรมดารัดยางนะคะ แบบ self ligate นะคะ แล้วก็แบบฟันแบบใส Invisalign ค่ะ
นี่ก็มี 3 แบบนะครับ ใครสนใจจัดฟันนะคำถามต่อไปครับผม
ขูดหินปูนแบบ Air 4 เป็นยังไงคะ
แล้วพี่แอลตอบว่า
เป็นนวัตกรรมใหม่ของการขูดหินปูนค่ะ ใช้แรงลมแรงน้ำแล้วก็ผงขัดเป่ากระจัดคราบบนผิวฟันค่ะ
iPhone นี้ดีจริงนะครับ ผมก็ใช้มาแล้วนะทุกคน และคำถามสุดท้ายครับคำถามที่ 3 นะครับผมคือ
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลย แต่ฟันแท้กำลังจะขึ้นแล้วต้องทำยังไงคะ
แล้วพี่แอลตอบว่า
แนะนำพบคุณหมอทันตกรรมสำหรับเด็กค่ะ เพื่อแนะนำวางแผนถอนฟันน้ำนมค่ะ
และนี่ก็คือ 3คำถามนะครับที่ช่วงนี้โดนถามมากๆในสาขาเซ็นทรัลนะครับผมถ้าใครนะครับได้เดินผ่านมาแถวนี้แล้วปวดฟันหรือมีอะไรอยากถามเข้ามาถามพี่แอลได้เลยนะครับพี่แอลจะตอบทุกคำถามดูแลเลยนะครับผมถ้าใครนะครับผมอยากรู้นะครับว่า ปัญหาเกี่ยวกับฟันอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมแพทย์มาช่วยตอบนะครับผมแล้วเจอกันสาขาหน้า